สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่น อะไรวะ พอพูดเหนือแล้วมันลืมเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิโซ by เจอีฟนะคะ อย่าให้พูดเหนือนะแต่ถ้าไม่ใช่พูดเหนืออย่าให้พูดอีสานนะ ถ้าเป็นพูดภาษาอื่นสำเนียงอื่นคือลืมนะคะ เป็นคนแบบสมองปลาทองนะคะ สมองน้อยปกติข้างในมีแต่ขี้เลื่อย <laughs> นะคะ อ่ะวันนี้นะคะต้องบอกแฟนเพจสักนิดนึงว่าพี่มีอะไรดีๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพจเรามันเป็นเพจแบบคน fierce คนคุณภาพนะคะ เราก็จะมีของอะไรดีๆ มาให้ลูกค้าตลอดแหละ ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ไม่ได้มาขายรถนะคะ มาขายอะไรเอ่ยขายอะไรขายอะไรดีขายอะไรดีครับแฟนเพจ <laughs> คอมเมนต์มาบอกเร็วว่าพี่จะขายอะไรอ่ะ ลองดูซิคอมเมนต์ยังเมนยังเมนแล้วใช่ไหมวันนี้พี่จะมาขายเจ้าสี่ตัวนี้เลยค่ะ นี่เขาไม่เรียกเป็นตัวสิเขาเรียกเป็นวง เจ้าสี่วงนี้เลยค่ะ นี่เป็นแม็กของ Lenso นะคะ ปกติแล้วเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ติดของ Lenso สักเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็เลยไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องแม็กนะคะแล้วก็ไปเจอนะคะ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นยี่ห้อที่ลูกค้าน่าหรือลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จัก หรือว่าคนไทยหลาย ๆ คนต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ ยกเว้นพี่อีฟเพราะว่าบ้านพี่น้ำไฟเพิ่งเข้าถึงนะคะ จริงๆก็พอรู้มาบ้าง แต่ว่า ด้วยเรายังไม่เคยเจอลูกค้า request อะเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่า Lenso เขาเป็นยังไง แต่วันนี้เห็นแล้วงานจริงของเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้ต้องบอกนะคะว่าพี่ซื้อนะ อันนี้ซื้อนะ ซื้อเพื่อมาทำเพื่อมาทำเขาไม่ใช่เรียกว่าโฆษณาสิ D1FC นะ อันนี้เป็นชื่อของเขานะ ชื่อว่า D1FC นะคะ เห็นไหมโลโก้เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าเป็น D1FC Lenso Sport Performance Series นะคะ เห็นไหม ตัวแม็กนะคะ เดี๋ยวให้ดู detail หน่อย มันเป็น 5 ก้านนะคะ 1 2 3 4 5ถูกต้อง 5 ก้านนะคะ 5 รูน็อตนะคะลูกค้า ตัวนี้เนี่ย ตัวก้านมันจะเป็นสีดำนะลูกค้า แล้วก็มันจะตัดขอบด้วยสีทองทองนะ หรือว่าสีชาชา หรือว่าสีเขาเรียกว่าอะไร น้ำตาลไหม้ได้ไหมแบบนี้ เอาสีชาแล้วกัน สีชาชาแต่ไม่ถึงกับน้ำตาลหรอก สีชาชาตรงทอง บางทีก็เหลื่อมเหลื่อมทองหน่อย บางทีก็ชาอะไรอย่างเงี้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน เห็นไหมตัวก้านตรงนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีชานะคะ ตรงนี้ก็จะมีความแบบงุ้งงุ้งลงไปหน่อยนะคะ เห็นไหมมันจะงุ้งงุ้งหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก5รูน็อตค่ะ แล้วก็ตัวดุมนะคะที่ให้มากับตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นโปรเจกต์ D นะคะ Lenso นั่นเองนะคะ เห็นไหมพอใส่คำว่า Lenso ปุ๊บก็จะมีความแบบมีความแพงนะคะ แพงขึ้นมาเลยทันทีนะคะแม็กอันนี้ก็ใครจะรับก็เพิ่มเงินนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรมากก็คือเพิ่มเงินใช่ไหมคะน้องแนน เพิ่มเงินนะคะ แต่ว่าถามว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปไหมพี่คิดว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ จริงๆ ถ้าอยากให้ลูกค้าเห็นงานจริงๆนะว่า มันสวยจริงๆนะคะ ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองใส่ดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เห็นไหมแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยยางที่ให้มาเนี่ยกับตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นของคินโตะนะคะ คินโตะเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นเทคโนโลยีจาก ญี่ปุ่น แต่ไม่รู้ว่าผลิตจากญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้ไม่มีความรู้จริงๆนะคะ ต้องขอไป แต่ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวพี่หาความรู้ให้นะคะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้จะเป็น 245/45 นะคะ ลูกค้า เห็นไหมนี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะโชว์ลายยางหน่อย โชว์ลายยางหน่อย ส่วนลายยางก็เหมือนเดิมค่ะ เราไม่เคยใส่ลายธรรมดาให้ลูกค้าอยู่แล้ว เราก็จะใส่เป็นลายซิ่งๆนะ ค่อยๆนะคะ มีความค่อยไปค่อยมา ค่อยมาค่อยไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวถ้าพีบได้ไปใส่กับล้อรถถ้าได้ไปใส่กับรถ คันไหนนะคะ ก็จะถ่ายรูปออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไง ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงๆพูดผิดพูดถูกคือพูดถูกพูดผิด
ถืออยู่นั่นแหละ
พูดถูกพูดผิดอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะตื่นเต้นไง มันไม่ได้มีอะไรหรอกคือมันตื่นเต้น กลัวไป พูดมั่วซั่วแล้วก็ทำเขาแบบงงกันไปทั้งประเทศอย่างเงี้ยงงกันไปอีกนะคะ วันนี้ก็ดูข่าวบางทีก็งงเหมือนกันนะ งงมากแม่น้องแนนบอกงงมากแม่อะช่างมันพาร์ทไปนะคะอ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พีบด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ใครที่อยากได้แม็ก Lenso นะคะ จะเป็นลายอื่นก็ได้นะ ของเขามีหลายลายมากนะคะ ก็ทักเข้ามาทาง inbox หรือว่าทางเพจพีบได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาว่าอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องขอเวลาเช็คนิดนึง แต่ว่าเพจเราอะ ไวแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีมือดีนี่เป็นไงมือดีของเรานี่พจมานสว่างวง นะคะ ล่าสุดก็เล่นพิเรนไปตัดหน้าม้าตัวเองนะคะ ใช่ไหม ใช่เห็นไหมน่ารักแต่น้องน่ารัก ตัดมาแล้วก็บอกตัวเองไม่โอเคตัดเองด้วยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องแนนก็จะดูแลดูราคาดูอะไรให้นะคะ ใครอยากได้ยังไงก็ทัก inbox เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพีบด้วย แล้วรอบหน้าอยากให้พีบขายอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาบอก หรือใครจะส่งอะไรมาให้ขายอีก ส่งมานะ ส่งมาฟรีๆนะคะ <laughs> เอาฟรีนะ
ตอนนี้รอเลนโซ่อยู่ใช่ไหม
กำลังรอผู้สนับสนุนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะ Review ให้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย